ทุกช่องทุกๆหน่วยงานนะครับที่มาให้วันนี้ให้ผมได้มาแถลงข่าวนะครับ คือเรื่องเรื่องจริงอะครับที่วันนั้นผมได้ พูดออกไป ก็คือว่าผมตัวผมเองผมก็ลงไปช่วยที่หาดใหญ่นะครับได้ตาม ได้ ชวน พรรคพวก ที่พวกนายก จังหวัดระนองนะครับนายกแบงค์แล้วก็ได้ชวนพรรคพวกที่สมุทรปราการเอาเรือเอาเจ็ตสกีเอาเรือลงไปช่วยกัน แล้วก็ผมก็ชวนกันว่าจะลงไป เอ่อ เอาไปไปไปเขตแปดประมาณนี้ครับแล้วก็ทางนี้ก็เขาก็ไม่ลงไปก็กลัวกันนะครับเขาก็กลัวกันว่าโอ้ยมีการยิงกันอะไรกันผมบอกว่าไม่มีหรอกครับคนหาดใหญ่อ่ะ เออเป็นคนไม่ไม่ได้ใจร้ายเราเอาข้าวไปให้เขากินเขาคงไม่ยิงเราหรอกนะครับแล้วก็เขาก็บอกให้ผมอ่ะต้อง เอาตำรวจไปด้วยถึงเขาจะไป ผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่อยากจะรบกวน ตำรวจเพราะตำรวจทุกคนทั้งโรงพักก็น้ำท่วมหมดนะครับผมก็เลยบอกอย่างนั้นผมลงไปเองตัวผมในลงไปดูภาพผมก็ลงไปเองกับชวนจิตอาสาหลายๆคน ลงไปก็ไปแจกข้าวแจกอาหารกันนะครับ แล้วก็ผมก็จังหวะผมก็ขึ้นมาวันอาทิตย์เพื่อจะมาประชุมต่อวันจันทร์นะครับแล้วก็ก็มีการแถลงข่าวกันนะครับพอมีการแถลงข่าวพอดีนักข่าวถามว่าเรื่องเขตแปดผมก็รีบเพราะว่าเขาตอนนั้นคุยกันจบแล้วผมก็เลยบอกไปว่า เออมันก็ผมไม่ได้พูดถึง หน่วยงานไหนที่ไหนนะครับผมก็บอกก็เลยพูดออกไปว่าเออสงสัยเขาสงสัยนะครับเขาจะไปแข่งอะไรขับเรือกันบึ้งแต่นั่นแหละรีบเพราะจริงๆอ่ะผมต้องขอบคุณด้วยด้วยซ้ำที่เจ็ตสกีกู้ภัยแล้วก็หน่วยงานทุกๆหน่วยงานทุกๆภาคส่วนทุกๆองค์กร ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่มาช่วยคนหาดใหญ่ผมก็เป็นคนหาดใหญ่คนหนึ่งนะครับก็ ขอบคุณทุกๆทุกๆสื่อทุกๆหน่วยงานทุกๆภาคส่วนที่ผมได้กล่าวมานะครับถ้าผมพูดผิดอะไรไปข่าวสารผิดอะไรไปก็ขอโทษด้วยเพราะจุดประสงค์ผมไม่ได้ อยากมาอยากต้องมาขอบคุณทุกๆหน่วยงานทุกๆทุกๆคนและก็ขอบคุณนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูล นะครับแล้วก็ขอบคุณ คณะรัฐมนตรี ทุกๆทุกๆท่านแล้วก็ขอบคุณคณะสสนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้บริจาค ช่วยทั้งทรัพย์สินทั้งสิ่งของให้คนหาดใหญ่นะครับ จะจุดประสงค์ผมต้อง วันนี้ที่มาแถลงข่าวเนี่ยครับก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆทุกๆทุกช่องนะครับนะครับขอบคุณ ทุก ประชาชนที่ช่วยเหลือ ที่ไปช่วยกันนะครับในในฐานะผมเป็นคนหาดใหญ่ครับ
ท่านครับอยากทราบว่าตอนนั้นนะครับ ใครเป็นคนบอกข้อมูลนะครับ ว่าเจ็ตสกีที่ขับมาเขามาแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เราถึงตัดสินใจพูดออกไปครับ
คือมันมันมันอย่างนี้เพราะวันหนึ่งนะครับผมลงไปหาดใหญ่ตอนที่ผมลงไปหาดใหญ่ มันก็เอ่อก็มี คนมารับพรรคพวกมารับผมพอมารับผมก็ผมก็เห็นไอ้เจ็ตสกีอ่ะมันจอดอยู่สามสี่สี่คันที่สี่แยกใช่ไหมครับผมก็เลยถามว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ไปช่วย ทำไมเขาไม่ไปช่วย เอ่อเขาไม่ไปช่วยไม่ไปช่วยชาวบ้านประมาณนี้ครับเขาก็บอกว่าไอ้ น้องคนนั้นก็บอกว่าอ๋อ เอ่อ เขาอะ มาขับกันมาขับเล่นกันแล้วก็น้ำก็ไปกระเด็น เจ็ตสกีมันแรงน้ำก็ไปกระเด็น โดนกระจกแล้วก็แตกประมาณนั้นแค่นั้นผมก็ได้ข่าวมาแค่นั้นถูกไหมครับแล้วก็ผมก็ไปไปไปช่วยเหลือ เอาก็ไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็บังเอิญจังหวะวันนั้นแหละผมขึ้นมาก็พอดีจังหวะ นักข่าวถามผมก็พอดีเขาจะคุยกันจบแล้วแหละผมก็อยาก บอกว่าเออจริงๆคนหาดใหญ่ จะไม่ไม่ใจร้ายเข้าข้าวมาให้ต้องขอบคุณมากๆด้วยซ้ำเพราะทุกคนมีจิตอาสาอยากจะช่วยชาวหาดใหญ่ทุกๆคน นะครับผมดูแล้วว่ามีน้ำใจทุกคน ทั่วประเทศนะครับที่มีน้ำใจช่วยผมก็ขอบคุณแทนคนหาดใหญ่ด้วยถ้าผิดพลาดประการอะไรประการใดไปก็ขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ เจตนาว่าจะว่ากู้ภัยหรือเพราะผมก็ไม่ได้เอ่ยถึงคำว่ากู้ภัยและก็ไม่ได้พูดถึงเจตสกีไม่ดีขอบคุณที่ท่านทุกๆท่านที่ลงไปช่วยด้วยด้วยครับ ครับผม
นักเจ็ตสกีหลายคนทั้งตัวผู้การเมื่อวานเอง หรือตัวที่พี่ๆทีมชาติที่เขาเมื่อวานเขาก็รู้สึกไม่พอใจกับคำพูดท่านนะครับ
ครับ
ว่าเออเขาไปช่วยจริง ๆ ว่าเขาเจ็ตสกีก็พังอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้กลุ่มคนเนี่ยเกิดความน้อยใจ แล้วก็หลายคนกังวลว่าพอหาดใหญ่เกิดเรื่องเนี้ยจะไม่กล้าลงไปช่วย ไม่กล้าไปช่วยเหลืออะไรแล้ว ท่านอยากบอกอะไรกลุ่มพี่ๆเจ็ตสกีไหมครับ
ครับก็อยากบอกกลุ่มเจตสกีทุกๆคนว่าถ้าเกิดที่ผมฟังข่าวสารมาพูดอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเจตสกีและกู้ภัยทุกๆคนนะครับที่ เอ่อ